อ่าอ่าเออหันอย่างนั้นเลยค่ะ ถูกแล้ว จะได้ไม่ย้อนแสง
เอาให้ เอาให้คนฝากมาให้แม่ของพี่ แล้วก็ให้น้องตองไง
ให้น้องตองกับคุณแม่
อ๋อเขาฝากที่ฝากเงินมา
จ้า
จ้าจ้าว่าฝากมาให้ลุงหว่าง
เอาให้ละเด้อไอ้วันเด้อ
ให้ลุงวางกับน้องตอง
เอฟ ซี ชื่อดาราวัน
ฝากให้คุณแม่ด้วย
เพิ่นว่าพี่น้องด้วย
ให้น้องด้วยนะคะ
และ อันนี้ก็
เพิ่นอยู่ลาว
ให้น้องมนน้องมน
เพิ่น น้องน้ำมนต์
น้อง
น้องน้ำมน
น้องน้ำมนต์ฝากย่าไว้หรือว่าจะ
ฝากยาไว้ชี้ไว้เนาะ
เออฝากย่า
จ้าถ่ายรูปไปลุงพล
จ้ะ เพิ่นจะเพิ่นไปใส่ไป
ถ่ายได้ไหมคะ
ได้โอ้
หาเพิ่นบ่เห็น
โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดี
ไปหาเพื่อนบ่เห็น
เอา
สปปลาว
ดีใจได้เลย มาจากแคนาดา
อยากแคนาดา
คนลาว
จากแคนาดานะคะ
อืม
ฝากเงินให้น้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ
มาจากแคนาดานะคะ
ฝากเงินให้น้องน้ำมนต์
คนสวยนะคะ
ขอบคุณมากๆเพิ่นเกิน
ช่องหนูก็ เอ เอฟ เอฟ ไงแมกโนลาแคนาดา
อ๋อเอเอแอ่าแคนาดา
มีช่องแต่ไม่มีไม่มีช่องแต่ว่าไม่ไม่ได้เปิด
อ่ะมีมีช่อง
แค่เป็นช่องแบบว่ามาติดตามพวกเราอ่ะ
รายได้ จ้าจ้า
ถ้าไม่นั่นติดตามพวกเราไม่ได้
ฮัลโหลไอ้เพื่อนเพื่อนเป็นเออ เป็นนายกนะ
อ่า
ใช่ค่ะ เห็นแม่บอกอยู่บอกว่าเป็นนายก เห็นแม่บอกอยู่เมื่อกี้นี่
ก็สวยมาก
สวยมากเป็นนายกนะคะ
ถ้าอยากได้เสื้อผ้าผ้าขาวม้า
ลุงจิม
ผ้าขาวม้าหมักโคนนุ่มๆร้านป้า
โอ้ยังอยู่ในเฟรมอยู่เนาะ โอ้โหยังอยู่ในเฟรมอยู่ขอบคุณครับ
สวยมากเลยนะ
เออคนสวยยังอยู่ในเฟรมอยู่โอเค
จ้า
ลำเลยบ่ บ้านไหนคะ โอ้บ้านสรศรีหมู่แปดโอ้ บ้านที่มีช่อง YouTube นี่ สวยทุกคนนะคะ สีชมพูเหมือนยายเลย เดี๋ยวยายจะเข้าไปด้วย สวัสดีค่ะดูนะคะ บ้านสรศรีสวัสดีค่ะสวยทุกคนนะคะนี่ บ้านผู้ใหญ่ปานนะคะ เอฟ ซี ลูกบ้านผู้ใหญ่ปานสวยทุกคนค่ะ ดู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 แม่บ้านผู้ใหญ่ปานนะยิ่งสวยนะคะ เอฟ ซี นี่แม่ผู้ใหญ่ นี่นะคะ แม่บ้านผู้ใหญ่ปานสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวยทุกคน บ้านสรศรีสวยทุกคนนะคะ ใส่สีชมพูนะคะ แล้วก็มีบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ สีเหลืองนะคะ
ไม่สวยแต่เมียผู้ใหญ่นะลูกบ้านก็สวยค่ะ
สวยทุกคน ลูกบ้านก็สวย แม่ผู้ใหญ่ก็สวย นี่นะคะ สวยทุกคนนะคะ เขี้ยวสวยน่ารัก สวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไม่มีเด็กๆ เด็กๆไปโรงเรียน ค่ะ บ้านห้วยน้ำเที่ยงที่บ้านเช่ายายอยู่นะคะ ด้งนะคะ กับเจ้าภาพนะคะ นี่นะคะ เหลืองชมพูคุณแม่สวยมากนะคะนี่ คุณแม่สวยมาก
เชิญนางรำทุกท่านค่ะ ถ่ายภาพ
นี่นะคะ
ถ่ายภาพก่อนที่จะเราจะรำ สีสีเหลืองนะคะ สีชมพู สีเหลือง สีชมพู เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ เป็นโค้ง
นางรำเก้าสิบเก้านางรำนะคะ
ยอดเลยนะครับทุกท่านนะ สุดยอดเลยนะครับ คือ เพื่อนได้โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าแอดมินเก่งขนาดนี้นะ สามารถไปคัดมาได้
ถ่ายภาพก่อนนะคะ ถ่ายภาพก่อนรำนะคะนี่ ห้วยน้ำเที่ยงสรศรีบ้านน้ำดอกไม้
เอายายเข้าไป
แล้วก็ YouTube สีชมพูนะคะ
ยายจะ ช่อง
ถ่ายภาพ
ม้วนเข่ากลางเลย โอ้โอ้จัดระเบียบไปเลยเด้อเขา ที่เอาภาพนิ่งให้เขากดภาพนิ่งในไอโฟนหน่อยนะเด้อ คือคือคือ ยายสมอนอยู่ไหนยายสมอน
สวยสวยภาพที่สวยมากครับพี่
นั่งก็ได้นะครับนั่งก็ได้เพราะว่า
เห็นเห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหม
อ่ะ
กล้องเห็นไหม
เห็น
นั่งนั่งแบบพับลงไปเลยตีนเอาลงตีนเอาลงเออ โอ้ได้ไหมโอ้
สวยสวยแจ๋ว
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
เดี๋ยว
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ถ่ายทุกกล้องเลยนะ
ไว้ส่งไลน์เอาเดี๋ยวส่งไลน์เอา
แม่อย่าเฝ้า
พับพับพับลง นั่งพับพับลงจะหน่อย เออเนี่ยเอียงเอียงนิดนึงไม่ไม่เอียงเอียงนิดเดียวอ่าโอเค
เอา
อ่า
เอานะครับ
เดี๋ยวอ่าทายทาย
โอ้ยรอรอแป๊บนึงคนสวยยังไม่มาเร็วเร็วเร็ว
ค่อยเข้าข้างหลังก็ได้ เออ ก็คือวันนี้เรามาลำแก้บนให้ FC นะครับ ก็นามสกุลก็ไม่ต้องเอ่ยเนาะเอ่ยแต่ชื่อก็ได้เนาะคุณสุรีนะครับจากนนทบุรีนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเพื่อนได้ขอพรนางรำเก้าท่านรำให้ลูกสาวได้สอบบรรจุข้าราชการได้ แต่นี้ก็สอบได้แล้วเพื่อนบอกว่าถ้าสอบได้จะจัดนางรำเก้าสิบเก้า ท่านครับ วันนี้ลุงจิมมี่ก็จัดให้ครับ เก้าสิบเก้า ท่านนะครับ ขอบคุณชาวบ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้
ถ่ายรูปก่อนนะ
น้ำมนต์
น้ำมนต์อยู่ไหน
สามมนต์อวยพรอ่ะสามมนต์อวยพร
อันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องท่านเจ้าภาพนะคะ คุณสุรีนะคะ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ท่านมีแต่ความสำเร็จสมดังใจปรารถนา ขอให้ท่านได้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานและการเงิน ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมเทิน
อ่าอ่ะเศร้าเศร้าเศร้า
เอ้า แล้วจะลง เศร้าท่านใดลูกเศร้าเหรอ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูในคืออนุรักษ์ทรงบุญพลาประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองพระราด้วยเทพเทวาให้มาโดน ข้างเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ให้บ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยโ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 ย ทางเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบผม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหู สมดังนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยสินรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ้นดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ่อนสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเอง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ